สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแนมอีกแล้วนะคะ ในช่อง senam245 เนาะวันนี้จะเป็น random นะคะ กลับมาในหัวข้อที่ว่า ขอขยับกล้องนิดนึงเนาะ กลับมาในหัวข้อที่ว่า ทำยังไงให้เขาคลั่งรักคุณเนาะ ทำยังไงอะ เดี๋ยวแนมขอดูก่อนนะคะ พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง พลังงานของ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ จะได้รู้ว่าคลิปนี้เป็นของคุณไหมนะคะ ขอดูพลังงาน ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย 4ใบพอเนาะเอา น้อยๆ <laughs> ไม่ต้องเยอะมากนะ คร่าวๆพอเนาะ ก็ คนที่เข้ามาดูคลิปเนี้ย เหมือนจริงๆแล้วตัวคุณเอง ช่วงนี้ก็ เหมือนมีความสุขมากขึ้นนะคะกำลังมีความสุข เนาะกับหลายๆสิ่งในหลายๆอย่าง และอาจจะมีช่วงที่ได้เซเลบรตด้วยแบบเฉลิมฉลองหรืออะไรสักอย่างเนาะเป็นช่วงที่กำลังแบบ ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรมากเนี่ยอาจจะกำลังได้รับข่าวดีหรืออะไรสักอย่างหรือกำลังมีความสุขหรือกำลังแบบเฉลิมฉลองหรือกำลังจะมีงานเฉลิมฉลองหรือเพิ่งแบบว่าได้สังสรรค์ได้แบบไปเที่ยวกับคนรักกับเพื่อนกับครอบครัวเนาะ แล้วก็เหมือนมีอารมณ์เหมือนแบบ คุณอยากจะเดินหน้าไปต่อไม่รู้ในเรื่องอะไรเนาะอาจจะเป็นในเรื่องความสัมพันธ์เรื่องของการงานหรือเรื่องอะไรก็ได้หรือในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ก็ได้เป็นอารมณ์เหมือนแบบอยากจบอะไรเก่าๆหรือว่าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ตอนเนี้ย ที่มันแย่ๆอยู่เนี่ย ให้มันอะเป็นไปในทางที่มันดีขึ้นอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีการพัฒนาเนาะ ในใจคุณอะที่กำลังคิดอยากให้มันพัฒนาขึ้นอยากให้มันมีความสุขขึ้น จากที่อะไรที่มันไม่ค่อยโอเคก่อนหน้านี้อะไรเงี้ย เนาะ เนี่ยแล้วมันเป็นพลังงานของคนที่มีความเข้มแข็งแล้วก็สตรองทางจิตใจมากขึ้นแล้วเนาะไม่รู้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะแบบว่าคือแบบอาจจะแบบเข้มแข็งขึ้นได้แล้วไหมหรือว่าแบบประมาณว่าแบบอาจจะปลงอะไรได้หรือว่าอาจจะแบบหลุดพ้นมาจากในช่วงเวลาที่ย่ำแย่แล้วตอนเนี้ย คุณก็อาจจะมีพลังแล้วก็มี power มากๆแล้วก็เป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่าแบบว่า แบบ คุณอาจจะให้อภัยในสิ่งที่เขาทำหรือให้อภัยในสิ่งที่ ตัวเองแบบรู้สึกไม่ดีกับตัวเองหรืออะไรก็ได้เนาะแล้วก็รู้สึกแบบว่าเหมือนอย่างที่บอกคุณอยากจะไปแบบอยากจะไปต่ออยากจะเริ่มใหม่ เนาะในความสัมพันธ์เนี้ยหรือว่าอาจจะมีการเหมือนแบบอะยอมจำนนเนาะให้กับเขาตอนแรกคุณอาจจะไม่ยอมจำนนหรืออาจจะรู้สึกว่าไม่อยากที่จะยอมเขาหรือว่ารู้สึกว่า ฉันไม่อยากที่จะแบบนู่นนี่นั่นกับเขาเนาะแต่คุณเหมือนมีอารมณ์แบบอะยอมจำนนทั้งๆที่คุณก็แบบ แบบ เขาเองก็ยอมจำนนไหมก็ยอมจำนนให้คุณเหมือนกันนะจริงๆแล้วอะแล้วคุณเองอะก็ยอมจำนนให้กับเขาเหมือนกันเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นอารมณ์เหมือนแบบมีอารมณ์แบบ เข้มแข็งขึ้นน่ะในความรู้สึกของคุณน่ะ นี่ แล้วก็มี passion ด้วยนะในเรื่องของความสัมพันธ์คือคนที่เข้ามาดูคลิปนี้คืออยากพัฒนาความสัมพันธ์อยากให้ความสัมพันธ์อ่ะ มันไปด้วยกันในอนาคตอ่ะได้อยากแบบยืนยาวมั่นคงยาวนานเนาะอะไรเงี้ยมีอารมณ์แบบว่าทำยังไงก็ได้อ่ะที่แบบคลั่งรักที่ให้เขาคลั่งรักคุณเนาะที่คุณมาดูคลิปนี้เพราะคุณเหมือนมีจุดประสงค์อยากจะให้ความรักของคุณมันดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ มากกว่าที่เป็นอยู่ในตอนเนี้ย มีอาการแบบอยากทำให้มันดีอยากพัฒนาความสัมพันธ์อะไรเงี้ย เนาะอ่ะเป็นอย่างนี้ใช่ก็ไปต่อนะอันนี้คือเป็นพลังงานของคุณนะคะ แล้วเรามาดูกันสิว่า เราจะทำยังไงเนาะทำยังไงให้เขาคลั่งรักคุณนี่ นึกถึงหน้าเขาเนาะ เราไม่ต้องแบบว่าใช้การมูหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะเราจะไปดูเจาะความรู้สึกเจาะจุดอ่อนเจาะอะไรของเขากันเนาะที่แบบว่าคุณทำแล้วเขาจะต้องคลั่งรักคุณแน่ๆเนาะ เนาะเราจะไปดูจุดอ่อนของเขากันที่เขาแพ้เกี่ยวกับคุณ คุณทำแล้วเขาแพ้คุณทำแล้วเขาคลั่งรักเลยทีเดียวนะ รู้เขารู้เราเนาะชนะร้อยครั้งลบ เอ๊ะ ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเคยได้ยินไหมเอ้ยนี่อะ มา ทำยังไง ที่จะรักฉันหลงฉันไหนดูสิ ใบแรกก็คือความซื่อสัตย์ คนคนนี้ต้องการความซื่อสัตย์นะ ต้องการได้รับการปกป้องมีอารมณ์แบบคือกลัวความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณให้อะไรที่มันมั่นคงกับเขาได้การที่คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณมั่นคงกับเขาคุณมีเขาคนเดียวอะไรเขาคนเดียวเนาะแล้วคุณแบบอยากจะวางอนาคตไปกับเขาอะแล้วเห็นคุณค่าในตัวของเขาอะมันจะเป็นอะไรที่เขาหลงเลยนะหลงไง หลงอะเป็นอะไรที่ไม่ยากใช่ไหมคะง่ายๆเนาะ แล้วไงอีก เขาอะ อยากให้คุณเป็นบ้านของใจของเขาเป็นอะไรที่เป็นแบบที่สดชื่นที่สบายใจของเขาเห็นปะเป็นเหมือนเวลาเขาทำงานกลับมาเหนื่อยๆเนาะคนคนนี้อาจจะทำงานมาหนักหรือแบบ มีอะไรในชีวิตหนักๆในหัวเยอะหรืออาจจะเป็นคนที่แบบชอบแบบอ่านตำราหรืออะไรงี้ก็ได้เนาะดูสิแล้วพอกลับมาบ้านอะกลับมาเจอคุณอยากให้คุณเป็นบ้านของใจอะ อยากให้คุณเป็นอะไรที่เป็นแบบเหมือนสวนดอกไม้ เป็นอะไรที่สงบร่มเย็นให้กับเขาอะ เป็นพื้นที่สบายใจให้กับเขาเนาะ ไม่ทำให้เขาเครียดอะไรเงี้ย อ่ะ ว้าว แล้วคุณอาจจะต้องเป็นคนที่ลึกลับบ้างในบางครั้งเนาะ ลึกลับบ้างในบางครั้ง แต่ก็ต้องมีความแบบ คืออยู่ด้วยแล้วเขาจะต้องรู้สึกได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงอะ มั่นคงทางอารมณ์ทางใจนึกออกปะ เพราะบางคนบางทีอะคนคนนี้อาจจะเป็นอารมณ์ที่ไม่ค่อยมั่นคงเนาะ หรือมีความกลัวไม่มั่นใจอะไรในตัวเองอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าคุณแสดงออกถึงความมั่นคงในอารมณ์ มั่นคงทางใจ เขาจะชอบมากๆ เนาะ แล้วก็อาจจะบางทีแบบ ไม่ได้ตามเขาเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรให้เขาแบบได้ขบคิดเกี่ยวกับคุณบ้านนี่โหชอบเลย ลง <laughs> แล้วทำให้เขาเห็นนะว่าคุณมี passion กับเขาตลอดเวลา อารมณ์ประมาณว่า เหมือนคุณน่ะต้องการเขาอะ แสดงออกให้เขารู้เนาะ แต่ไม่ได้แสดงออกจนเยอะเวอร์เวิร์นอลังการ หรือว่าต้องไปตามไปแสดงออกไปนู่นนี่นั่นให้เขารู้เนาะ แต่เป็นอารมณ์เหมือนแบบทำให้เขารู้นะ ว่าคุณน่ะ แบบต้องการเขา แต่ก็มีอารมณ์แบบ keep cool เห็นปะ ดูในรูปดิ เนี่ยเป็นผู้ชายอะนั่งบัลลังก์เนาะ แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แต่คุณต้องทำให้เขารู้อะ แต่คุณก็ต้องมีการ keep look อะ keep cool หรือมีการเข้าหาแบบมีชั้นเชิงอะ คนคนนี้ชอบอะไรที่ดูแบบ ต้อง จากที่เปิดมาเนาะ 3-4 ใบเนี่ย รู้สึกว่าต้องเป็นคนที่แบบฉลาด ต้องมีการเหมือนวางแผนเข้าหาเขาอะ เข้ามาตรงๆเข้าหาเขา เขาไม่โอเคนะ เขารู้สึกว่า ไม่โอเคอะ ต้องมีการวางแผนเข้าหาเขาเนาะ แล้วเขาจะชอบคนคนเนี้ย ทำให้คุณรู้ว่าเหมือนตัวเขาเองอะ เหมือนตัวเขาเองไม่ต้องไปหาใครที่ไหนแล้วว่าเหมือนคุณดีที่สุด อะไรที่สุด อะไรเงี้ยสำหรับเขานึกออกปะทำให้เขารู้ว่าเธอโชคดีนะ ที่ได้มาเจอฉันอะไรเงี้ย แล้วทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยเนี่ยจริงๆแล้วอะ แบบ คือเหมือนแบบยังไงอะ คืออาจจะเป็นอะไรที่แบบคุณอาจจะคอยดูก็ได้เนาะว่าคนอื่นทำอะไรให้เขายังไงหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าคุณต้องเป็นอะไรที่เหมือนทำอะไรแบบเหมือนคนคนนี้มันอาจจะเอาแต่ใจนิดนึงอะนึกออกปะคุณอาจจะต้องแบบ support เขาหลายๆอย่างหรือช่วยเหลือเขาหลายๆอย่างอาจจะไม่ได้เชิง support แบบนั้นแบบเป็นอารมณ์แบบเอาใจอะคนคนนี้ชอบให้คนเอาใจอะนึกออกปะ ถ้าคุณเอาใจเขาเยอะๆนะแบบแกล้งทำก็ได้อะไรก็ได้นะชอบตายเลยเนี่ยคนเนี้ย คนนี้ชอบได้รับการเอาใจการดูแลเอาใจใส่นะ อะไรไง โอ้โห เป็นคนที่เหมือนแบบทำให้เขารู้สึกได้ว่าคุณรักเขาอยู่แบบและเห็นคุณค่าของเขาอะ เออ นึกออกปะ ถึงแม้ใครจะไม่เห็นคุณค่าเขา แต่คุณต้องเห็นคุณค่าเขานะ แล้วเขาจะรู้สึกดีมากเลย คนคนเนี้ย อาจจะต้องเป็นคนที่ต้องการให้คนแบบมองเห็นคุณค่าเนาะ แบบไม่ลืมไม่มองข้ามเขาไปอะไรเงี้ย เนี่ย แล้วคุณเองอ่ะจะต้องเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เนาะ มีการพัฒนาตัวเองตลอดเวลา คนคนนี้ชอบอะไร ชอบคนที่พัฒนาตัวเอง ไม่ชอบคนที่อยู่นิ่งๆ เห็นปะ คือชอบคนคนนี้ชอบผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความฉลาด หรือมีการวางแผนสักนิดนึงอ่ะ หรือมีการพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ทำให้แบบเหมือนไม่หยุดนิ่งอ่ะ แล้วเขาจะชอบ เนาะ เหมือนแบบพัฒนาตัวตนหมายถึงว่าอาจจะมีการพัฒนาสิ่งนั้นสิ่งนี้ในตัวเองให้ดีมากขึ้นหรือแม้แต่นิสัยในตัวเองหรืออะไรก็ได้เนาะ เพราะคนนี้ชอบนะ อ่ะ ว้าว ที่สำคัญต้องเป็นคนใจบุญ โอ้ เป็นคนใจบุญแล้วก็เป็นคนที่เหมือนช่วยเยียวยาเขาได้เนาะ ในช่วงเวลาที่เขาเจ็บปวดหรืออะไรเงี้ย เขาเองอาจจะเป็นคนที่เคยเจ็บปวดในเรื่องของความรักหรืออะไรมาก่อน แต่ว่าถ้าคุณน่ะสามารถเยียวยาจิตใจเขาได้ เป็นคนใจบุญด้วยนะ เขาอาจจะชอบคนใจบุญด้วยเพราะนี่เนาะสวมชุดสีขาวอะไรเงี้ย เขาจะชอบมากเลยนะ เนาะ เหมือนจะแบบขอเยอะอยู่เหมือนกันนะคนคนนี้นะ <laughs> อะไรยังไงอีก ทำยังไงให้เขาคลั่งรักคุณอีก ทำยังไงให้เขาคลั่งรักคุณอีก แบบคลั่ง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 เพิ่มไปอีกเนาะ ให้รักแบบเอาให้โงหัวไม่ขึ้นเลยเนาะ โอ้โห คุณจะต้องมี passion ในเรื่อง 18 บวกกับเขาด้วยนะ นึกออกปะ ทำให้เขารู้ว่าคุณไม่หมดไฟกับเขา ว่าไม่หมดหวังกับเขา ว่ามีไฟกับเขาอะไรเงี้ย โอ้โห แล้วเขาจะชอบมากเลยอะ เหมือนแบบคุณห้ามหมดหวังในตัวของเขานะอะไรเงี้ย นึกออกปะ ห้ามหมดไฟที่มีกับเขาด้วยนะ <laughs> อ่ะ แล้วก็มีการแบบเข้าอกเข้าใจหรือมีการแบบว่าไงอะ เวลาเขาผิดก็ไม่ตำหนิติเตียนเขา ไม่ด่าเขา มีการเข้าอกเข้าใจเขา เขาต้องการคนที่เข้าใจเขามากๆนะคนคนนี้ เหมือนเขาอาจจะรู้สึกว่าในชีวิตเนี้ยไม่ค่อยมีคนอะเข้าใจเขาเลย เขาก็เลยอะให้มีใครสักคนอะที่เข้าใจเขาเนาะ แต่ลูกดวงอาจจะบอกว่า ก็เขาทำตัวให้เข้าใจยาก <laughs> ก็เป็นไปได้นะ <laughs> อ่ะ เนี่ยแล้วก็เป็นคนที่ขอบคุณในสิ่งหลายๆสิ่งที่เขาทำเนาะอาจจะขอบคุณที่เธอทำนู่นทำนี่ให้นะขอบคุณที่เธออย่างนั้นอย่างนี้แบบยินดีหรือว่ามีอะไรที่มีเรื่องอะไรน่ายินดีที่เขาทำได้ดีก็แบบ ชมเฉลิมฉลองให้เขาอะไรให้เขาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะชอบมากเลยเนาะ เขาอยากได้รับการเห็นแบบคุณค่าเห็นความสำคัญอ่ะ แล้วก็ต้องมีการเห็นเขาเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะ เอาสิต้องเห็นคุณค่าแบบคือต้องโฟกัสเขาเป็นอันดับหนึ่งนะห้ามโฟกัสที่คนอื่นหรือว่าสิ่งอื่นมากกว่าเขาไม่ได้นะแล้วคือเขามีอารมณ์หึงหวงเห็นปะพร้อมขวิดพร้อมไฟนะ อารมณ์หึงหวงไม่ได้นะ ต้องเห็นเขาเป็นที่หนึ่งอ่ะ เขาหึงหวงนะเนี่ยคนคนเนี้ยขี้หึงขี้หวงนะ <laughs> อะไรยังไงต่อ ว้าว แล้วคุณก็ต้องเป็นคนที่มีแบบเหมือน พลังงานอะไรที่มันเข้ากับเขาได้ด้วยสักอย่างมี inner อะไรสักอย่างที่เขารู้สึกว่า มันเข้ากันได้อะอันเนี้ยมันอาจจะยากเนาะแต่ว่าเขาลึกๆเองเขาก็อาจจะรู้สึกนะว่าคุณเองอะอาจจะมีแบบ energy อะไรสักอย่างที่มันเข้ากับเขาได้หรือเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดหายไปของเขาอะ เขารู้สึกแบบนั้นเนาะ แล้วคุณอาจจะต้องเป็นผู้นำในความสัมพันธ์เนี่ยสักนิดหนึ่งเนาะเพราะคนคนนี้อาจจะบางทีแบบไม่รู้ว่าแบบ ฉันจะต้องทำยังไงดีหรือไม่เก่งในเรื่องของความสัมพันธ์อะฉันจะต้องทำยังไงฉันต้องนู่นนี่นั่นยังไงเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นผู้นำนะในความสัมพันธ์เนี้ย เพราะบางทีอะเวลาทะเลาะกันหรืออะไรกันบางทีเขาอาจจะไม่รู้วิธีการจัดการหรือเข้าหาคุณหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเป็นผู้นำนะในการ action หรือทำอะไรเนาะในความสัมพันธ์นี้เพราะฉะนั้นก็อย่าน้อยใจนะถ้าเป็นคนแบบ action เนาะ อ่ะ แล้วคุณเองอะ เวลาโกรธ เขาอยากให้คุณอะทำให้เขารู้เลยว่าโกรธหรือว่า เวลาคุณโกรธอะ ถึงแม้คุณจะโกรธแต่คุณก็ยังต้องมีแบบ keep look อะนึกออกปะ แสดงออกในทางที่มันบวกอะไม่ใช่แบบว่าโกรธแล้วเฮ้ยตะโกนโหวกเวกโวยวายโกรธแล้วแบบด่ากราดโกรธแล้วแบบทำนู่นทำนี่ทำนั่นใส่เขาแต่คุณอาจจะทำให้เขารู้ว่าคุณโกรธแต่คุณก็แบบ มีการแสดงออกในทาง positive อะในทางบวกอย่างเช่นแบบ ฉันโกรธคุณนะ แบบพูดจากันดีๆแต่ก็แบบฉันโกรธนะให้รู้นะว่าโกรธ โอ้แบบอาจจะมีน้ำเสียงหรือแบบไอ้นี่ไปบ้างหน้าตาไปบ้างแต่แบบ ก็ให้คุณแบบ คืออย่าให้แสดงออกอะไรที่มันดูแบบรุนแรงหรืออะไรเงี้ยเขาจะแบบ ไม่โอเค อ่ะ เนี่ยแล้วก็มี action เข้าหาเขาด้วยเนาะเขาเหมือนต้องการเรียกร้องความสนใจอะคนเนี้ยต้องการให้คุณสนใจมากๆเลยนะเนี่ย เออทั้งใส่ใจทั้ง action ทั้งเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ทั้งนู่นนี่นั่นเนาะคนคนนี้ต้องการความใส่ใจมากนะ เออเนาะถ้าถามกันนะต้องการความใส่ใจมาก แล้วยังไงอีก ทำยังไงให้เขาคลั่งรักคุณอีกคะ คุณอาจจะต้องมีการเหมือนแบบ ยังไงอะ บอกเขาคุยกับเขาตรงๆนะว่าต้องการอะไรเพราะอย่างบอกที่บอกอะ คนคนนี้ไม่รู้นะถ้าคุณไม่บอกตรงๆอะไรตรงๆอะเขาไม่รู้นะคนคนเนี้ย คุณจะต้องแสดงออกไปตรงๆเนาะว่าคุณต้องการอะไรคุณแบบอยากได้อะไรในความสัมพันธ์คุณรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยคุณต้องสื่อสารตรงๆนะกับคนคนเนี้ยไม่งั้นเขาไม่รู้ <laughs> เขาเดาไม่ออกเขาคิดไม่ออก เนี่ยอย่าทำให้เขาสับสนนะเพราะเมื่อไหร่ที่ทำให้เขาสับสนดูสีหน้าเขาจะเป็นยังเขาไม่ชอบเนาะอย่าทำให้เขาสับสน คนคนนี้แบบ เป็นอารมณ์แบบ ไม่ชอบอารมณ์ความสับสนด้วยพอรู้สึกว่ามันจะสับสนแล้วมันไม่รู้คืออะไรเขาก็อาจจะทิ้งไปเลยแบบไม่คิดไปเลยอะไรเงี้ยไม่ชอบอารมณ์สับสน แล้วก็ อาจจะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่าคุณอาจจะแบบทำให้เขาคิดอ่ะอาจจะมีคำถามเป็นการตั้งคำถามให้เขาคิดตั้งคำถามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยให้เขาสักนิดนึง เวลาแบบคุณจะพูดอะไรหรืออะไรเงี้ยบางทีคุณอาจจะแบบว่ามีการแบบแบบแสดงให้เขาเห็นว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ดีสิ่งนั้นไม่โอเคหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ มีการบอกให้เขารับรู้ แล้วก็ตัวคุณเองอ่ะต้องเป็นอะไรที่เหมือน คุณต้องรักตัวคุณเองด้วยนะ คนคนเนี้ยเขาชอบคนที่รักตัวเองเนาะเพราะมันอาจจะทำให้เขารู้สึกแบบ เหมือนมันทำให้เขารู้สึกแบบ มันชื่นชมอะ ชื่นชมในสิ่งที่คุณเป็นอะแบบคุณจะต้องแบบรักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะชอบ อ่ะแล้วเรามาดูในเรื่อง18บวกกันสักหน่อยเนาะแต่ว่าเนี่ยจะต้องสับหลังกล้องไม่ให้เห็น แล้วก็จะเป็นการปิดหน้าไพ่นิดนึงเพราะไม่งั้นเราจะโดนแบน <laughs> ดูสิว่าทำยังไงให้เขาหลงคุณ ในเรื่อง18บวกนี้มาดูสิ โอ้โอ้ เขาบอกว่า เขาชอบเวลาคุณทำหน้าตายั่วยวนเย้ายวนเขาอะเป็นอารมณ์แบบเหมือนแบบเธอจะทำอะไรอะเธอจะทำอะไรฉันอะไรอย่างเงี้ยเป็นอารมณ์แบบว่า ทำอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ <laughs> เขาจะชอบมากเลยอะเป็นอารมณ์แบบ ไม่ยอมเขาหน่อยๆทำท่าเขินอายนิดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหชอบมากเลย น่าจะ อ่ะมาต่อกันนะคะพอดีว่า แนมลืมดูไปว่าหลังไพ่มันมีเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบ โป๊เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแนมจะไม่ลงหลังไพ่เนาะให้ดูแค่นี้แล้วก็เก็บเลยนะ ก็คือเป็นอารมณ์แบบหลงไหลเนาะหลงไหลในเรื่องแบบ18บวกก็คือแบบอารมณ์ประมาณว่าอยากให้คุณเล่นตัวนิดๆเนาะเล่นตัวนิดๆแล้วเขาก็จะชอบมากอ่ะ เรามาดูกันต่อสิ โอ้ย คือเขาอยากจะบอกว่าเขาชอบอารมณ์แบบว่าที่คุณไม่ต้องเล่นตัวเยอะอย่างที่บอกเล่นตัวนิดๆอะไรให้ทำอะไรให้มันเป็นเรื่องง่ายเนาะไม่ต้องให้เป็นเรื่องยากให้เป็นธรรมชาติถ้าเกิดเขาอยากทำก็คือได้ก็คือทำไปอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าในกรณีที่มี18บวกแล้วนะแต่ถ้าไม่มี18บวกก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบ คุณจะเล่นตัวก็ได้หน่อยแต่ว่าแบบต้องไม่เป็นอะไรที่มันดูยุ่งยากจนเกินไปอ่ะ เขาไม่ชอบอะไรที่มันแบบยุ่งยากหรืออะไรขนาดนั้นเนาะ อ่ะแล้วยังไงอีก จริงๆคนคนนี้อาจจะมีในเรื่องแบบ ความต้องการใน18บวกอยู่เยอะอะไรอยู่เยอะเหมือนกันนะอาจจะมีการแบบว่า เก็บไปฝันอะไรไปฝันเนาะกับคุณแล้วก็อาจจะมีอารมณ์แบบประมาณว่าแบบ คือ เหมือนคุณเองอ่ะ อาจจะต้อง อาจจะต้องถ้าคุณรู้เนาะว่าอะไรที่เขาชอบอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะต้องทำให้เขามีอารมณ์เหมือนแบบ อยากให้มีบางอย่างที่เขาอยากให้คุณทำให้อ่ะแต่เขาอาจจะกล้าบอกหรือไม่กล้าบอกอีกเรื่องนะแต่ว่ามันมีอารมณ์แบบอารมณ์บางอย่างที่แบบ อยากให้คุณทำให้เขาแต่เขาไม่ได้บอก แล้วก็อันนี้น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวเนาะ อันนี้ เนี่ยจริงๆแล้วเขาว่าเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่า ในเรื่อง18บวกของคุณกับเขาอะเขาอยากจะให้คุณเป็นฝ่ายยอมเขาเนาะหรือเป็นฝ่ายบอกเขาว่าคุณเก่งจัง ให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย คุณแบบอ่อนระทวยอยู่แบบ อยู่ในอ้อมแขนเขาหรืออะไรเงี้ยหรือแบบทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณเก่งนะคุณเอาเขาแบบเอ้ยเขาเอาเขาเก่งนะขอโทษนะคะตีตีขัดๆเนาะเขาเก่งนะเขาเอาคุณจนอยู่หมัดหรืออะไรเงี้ยเขาเอาคุณจนแบบ คุณอ่อนระทวยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณแบบอ่อนระทวยได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ตัวคุณเองอะในเวลาปกติเนาะอาจจะเป็นคนที่แบบ เรียบร้อยหรือเป็นคนที่ไม่ได้สักเท่าไหร่แต่ว่าในเรื่องแบบ18บวกอย่างนั้นอะเขาอยากให้คุณเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมาเนาะมีอารมณ์แบบอยากให้คุณแบบแซบๆมีอารมณ์แบบแซบๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย ในช่วงเวลานั้นอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบมากหรือแบบเป็นอารมณ์แบบทำท่าเหมือนหลงเขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาชอบนะ หรือแบบ แสดงให้เห็นว่าต้องการเขาเยอะๆอะไรเงี้ยเขาชอบเขาจะหลงเลยทีเดียว สุดท้ายนะคะ เขาอยากให้คุณอะปล่อยอารมณ์โฟปล่อยอารมณ์แบบไปตามเขาเนาะปล่อยอารมณ์ไหลๆไปตามเขาอะไรไปตามเขาอะไรเงี้ยแบบเหมือนแบบปล่อยใจปล่อยอารมณ์ไปเต็มที่ไม่ต้องฝืนไม่ต้องเก็บไว้ไม่ต้องกักไว้เนาะ เขารู้สึกว่าช่วงเวลาอย่างนั้นน่ะมันเป็นช่วงเวลาที่วิเศษสำหรับเขาเนาะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนได้แบบอาจจะเป็นการแสดงความรัก บอกรักการแสดงความรู้สึกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อยากให้คุณแบบ enjoy เต็มที่อ่ะไม่อยากให้คุณแบบ อึดอัดหรืออะไรอย่างเงี้ย แสดงออกอารมณ์ได้เต็มที่เนี่ยเขาจะชอบเนาะ อ่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันในchannel นี้นะคะแล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย